สวัสดีค่ะ วันนี้ พาเพื่อนๆมากราบนมัสการ องค์พระธาตุ ที่วัดหนองบัว จังหวัดอุบลราชธานีกันนะคะ องค์พระธาตุสูงใหญ่ตะการตา สีขาว ประดับลวดลาย ด้วยสีทองนะคะ แล้วรอบๆบริเวณก็ มีองค์พระธาตุเล็กๆ และความสวยงาม ของ รอบๆองค์พระธาตุ ที่วัดหนองบัวนี้นะคะ เก็บภาพ ภายนอก แล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพภายในบริเวณ วัดพระธาตุหนองบัว จังหวัดอุบลราชธานี มาฝากเพื่อนๆ มีองค์พญานาค สีเขียวสวยงาม เขียวทองสวยงาม อยู่ข้างหน้าองค์พระธาตุนะคะ อันนี้เป็นภายในบริเวณพระอุโบสถ มีพระพุทธรูปเก่าแก่สวยงาม ภายในบริเวณพระอุโบสถก็ ตกแต่งไว้สวยงามมาก มีองค์พระธาตุอยู่ในพระอุโบสถนี้ด้วยนะคะ พาเพื่อนๆเดินรอบๆภายใน ของพระอุโบสถ ที่วัดหนองบัว จังหวัดอุบลราชธานีกันนะคะ สวยงามเหลืองอร่าม ลวดลาย ยอดขึ้นไปสูงเลยนะคะ หลังองค์พระพุทธรูปก็จะมี ทรงคล้ายๆทรงสูงขึ้นไปถึง หลังคาเป็นคล้ายๆองค์พระธาตุค่ะ รอบๆฝาของพระอุโบสถ ก็จะมี ภาพ ปิดทองไว้สวยงามมากนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตกแต่งสร้างสรรค์ไว้สวยงามมาก เก็บภาพทุกตารางนิ้ว ในในตัวพระอุโบสถ ที่วัด พระธาตุหนองบัว จังหวัดอุบลราชธานีที่ สวยสดงดงามมาฝากเพื่อนๆ ให้ชมกันยาวๆ สำหรับเพื่อนๆที่เคยมาแล้ว ก็จะได้นึกภาพออก เป็นบท สวดถวายพระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธปฏิมากรและก็คำไหว้พระธาตุนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะนำมาสวดที่บ้าน สวยงามนะคะ เก็บภาพ เพื่อนๆพี่ๆที่ร่วมทาง ไปกันในครั้งนี้ มาฝากเพื่อนๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชม สวยงามมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสไปจังหวัดอุบลราชธานี มีวัดมากมาย เป็นจังหวัดเป็นเมืองที่อบอุ่นร่มเย็น อันนี้ภายนอกหน้าองค์พระธาตุนะคะ องค์พระธาตุสูง สง่าอลังการ ตกแต่งไว้สวยงามมาก แล้วก็มี องค์พญานาค สีเขียวทอง สวยงามมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสมาจังหวัดอุบลราชธานีอย่าลืมแวะมาสักการะบูชาองค์พระธาตุ องค์พระธาตุที่สวยงาม แล้วก็นำมานมัสการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์พญานาคที่สวยงาม อยู่เคียงข้างกับองค์พระธาตุ ปกป้ององค์พระธาตุนะคะ ก่อนที่เราจะมาได้ประมาณหนึ่งเดือน ที่จังหวัดอุบลราชธานีก็มีการแห่เทียน เทียนที่ใหญ่โตแกะสลัก สวยงาม เยอะแยะมากเลย ชาว ชาวจังหวัดอุบลราชธานีเล่าให้เราฟัง งานที่ใหญ่ งานที่ใหญ่ของจังหวัดอุบลราชธานีก็คืองานออกพรรษา ซึ่งจะมีการแกะสลักเทียนใหญ่ ใหญ่โตมโหฬาร สวยงามแต่ละที่ตกแต่งกันมาประกวดนะคะ พอดีเราไม่ได้มาก็ก็ได้ภาพเทียนแกะสลัก ที่ชนะเลิศที่หนึ่งและที่สองที่เอามาตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุหนองบัวนี้ มาให้เพื่อนๆได้ชมอันนี้ค่ะ สวยไหมคะ นี่เป็นเทียนนะคะ แกะสลักด้วยฝีมือคนเราคนเราเองนะคะ เราเก็บภาพเทียนที่ชนะการประกวดชนะเลิศที่หนึ่งและรองมาฝากเพื่อนๆ แล้วยังมีอีกหลายหลายเทียนที่แกะสลักสวยงาม แต่เราไม่ได้มีโอกาสไปชม แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆ กลับเข้ามาภายในพระอุโบสถ เห็นไหมคะ สีทองอาราม สวยงาม มีนกยุงด้วยนะคะ องค์พญานาค เคียงคู่กับองค์พระธาตุ น้อมนำบุญมาฝากเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของเรานะคะ ขอให้เพื่อนๆตลอดถึงครอบครัว สาธุ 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 ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆ ที่เข้ามาร่วมบุญด้วยกัน สวัสดีค่ะ